แค่นี้ก็โกรธแล้วหรอ ตัวเองไม่รู้สึกตัว เป็นพักๆ ไม่ได้เป็นทั้งวันนะคะ ซึ่งอาการนี้น่ารำคาญมาก คนเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยวัยทองหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้ยินคำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อายุก็ 54 แล้วค่ะ ก่อนที่พี่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ มันมีอาการของวัยทองก็คือมันจะร้อนวูบวาบ คือบางทีนั่งทำงานอยู่ก็จะแบบเหงื่อออกเยอะมาก เป็นพักๆ ไม่ได้เป็นทั้งวันนะคะ ซึ่งอาการนี้น่ารำคาญมาก ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ค่ะเป็นปีๆเลยก็ไม่รู้จะแก้ยังไง คนที่ข้างๆเราเนี่ยเขาจะเป็นคนบอกเราว่าแค่นี้ก็โกรธแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อจริงๆฉันหงุดหงิดนะ ในขณะที่ตัวเองไม่รู้สึกตัว คนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยวัยทองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้ยินคำนี้ค่ะ นอกจากที่เราร้อนวูบวาบแล้วเนี่ยเราผิวแห้งด้วยนะ มันจะมีขุยเล็กๆที่ผิวเวลาเราอาบน้ำ มาดูรีวิวอะค่ะ เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งเป็นเอทาลาโปรนะคะ ก็อ่าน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 เยอะมาก เพราะว่าสิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวผลข้างเคียง เราไม่รู้ว่าทานแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง อ่านจนมั่นใจมีความรู้สึกว่างั้นต้องลองแล้วแหละ ถ้าไม่มีผลเสียไม่มีผลกระทบอะไร แล้วถ้ามันดีมันก็จะแก้ปัญหาให้เราได้ พี่ก็ทาน 2 เม็ดก่อนนอน หลังจากที่พี่ทานเอสเตลล่าโปรมา 1 ปีนะคะ สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือผิวพรรณดีขึ้นนะคะ ก็คือผิวจะไม่แห้ง ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เวลาจับเนี่ยเรารู้เลยว่ามันจะลื่นขึ้นจริงๆนะคะ ผิวหน้าก็ไม่แห้ง อีกอย่างหนึ่งคือด้วยวัยของพี่อะค่ะ 53 ย่าง 54 เนี่ยประจำเดือนอะมันหมดไปแล้วแหละ มันกลับมานะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ฮอร์โมนของผู้หญิงเราอะค่ะ กลับมาปกติได้ ไออาการที่มันร้อนวูบวาบเนี่ยระยะเวลาเขาจะสั้นลง ตรวจสุขภาพปกติค่ะ ค่าตับค่าไตค่าเลือดค่าอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมด คอเลสเตอรอลลดลงด้วยนะ อยากจะบอกต่อทุกคนจริงๆว่าลองดูนะคะ มันตอบโจทย์จริงๆ มันได้ผลจริงๆ มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆจริงๆค่ะ